สวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกท่านด้วยนะครับผมตังทอนเด็กดีเอง นี่มันคือเกม Minecraft เวอร์ชันอะไรวะเนี่ย ทำไมมาดูแปลกๆวะเนี่ย โอเค ลดเสียงหน่อย โอเค ลดเสียงดีกว่ามั้ง ทำไมมันรอนานแบบนี้เนี่ย โอเค รอนาน รอนานจังวะเนี่ย รอแป๊บหนึ่ง โอมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว เพมาแล้ว โอ้โห กูจะเกิดที่ไหนวะเนี่ย แล้วทำไมปุ่มแม่งขยับยากจังวะ ปุ่มแม่งขยับโคตรยากเลย อะไรวะเนี่ย เกม Minecraft พี่อะไรวะเนี่ย เวอร์ชันเก่าเหรอ เห็นแม่งลง Play Store อยู่ ค้าง สลับเกม 2009 เนี่ย ทุบ เฮ้ย ตัวอะไรวะ สีน้ำเงิน ตัวอะไรนี่ หนานี้ โอ้ดีวะ โอ้ เอา มอนสเตอร์ตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย เอา ตีกูตี ตี ตี ถ้าตีแม่งโคตรเหี้ยเลย เอา what the fuck เอา ฮักกี้วักกี้ นายมาได้ไงวะเนี่ย ฮักกี้วักกี้ โอ้โห เอา ตี ตี ตีกันเอง เอา ตีกันเอง ไอ้เหี้ย มัวซั่วแล้วเนี่ย Minecraft เหี้ยอะไรวะเนี่ย เอา บั๊ก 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 เกมเหี้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ พอ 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 โอเคครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เกม Minecraft เหี้ยอะไรวะเนี่ย